วันพุธที่ 28 มิถุนายน 2566 สำนักงานจัดหางานจังหวัดกำแพงเพชร โดยนางปรางมาศ ศรีรัตนะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดกำแพงเพชร และเจ้าหน้าที่ดำเนินโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน จัดกิจกรรมแนะแนวอาชีพให้นักเรียนนักศึกษา บูรณาการกับโครงการนัดพบแรงงานย่อย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ณ บริเวณชั้น 2 ห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขากำแพงเพชร กิจกรรมในครั้งนี้มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนวัชรวิทยา อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมโครงการ ซึ่งกิจกรรมในงานประกอบด้วย ให้ความรู้เรื่องภารกิจสำนักงานจัดหางานจังหวัดกำแพงเพชร และให้บริการแนะแนวอาชีพและคำปรึกษาทางอาชีพ ทดสอบแบบวัดบุคลิกภาพเพื่อการศึกษาต่อและการเลือกอาชีพ ประชาสัมพันธ์และเผยแพร่เอกสารด้านอาชีพและการศึกษาต่อ จัดกิจกรรมแข่งขันตอบปัญหาด้านอาชีพ สาธิตการประกอบอาชีพอิสระ หลักสูตรการทำแซนด์วิชโบราณ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้รับการแนะแนวอาชีพ รับทราบข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงาน ข้อมูลโลกการศึกษาและโลกอาชีพ เพื่อให้สามารถใช้เป็นแนวทางในการเลือกศึกษาต่อ เลือกประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสม